ก็สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เข้าสู่การเรียนออนไลน์วันแรกนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้เด็กๆจะต้องหยุดเรียน ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 นะคะ วันนี้ครูน้ำ จะมาพาเด็กๆทำการบ้านนะคะ การบ้านวันนี้จะอยู่ในเล่มนี้ ในเล่มนี้ เล่มนี้จะชื่อว่าชุดเตรียมความพร้อม ฝึกคัดเขียนลีลามือนะคะ เราจะเลือกด้านที่เป็นภาษาไทยนะ หนังสือเล่มนี้จะมี2ด้านก็คือด้านที่เป็นภาษาไทย แล้วก็อีกด้านหนึ่งมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าวันนี้ครูน้ำจะพาเด็กๆทำ นะคะ ภาษาไทยนะคะ เราจะเรียนภาษาไทย ทีนี้ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาก่อน เตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา แล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้า 30 ครูน้ำทำตัวนี้ไว้ให้แล้ว เด็กเปิดไปที่หน้า 30 นะ เปิดมาปุ๊บ หน้าที่ 30 30 อ่านว่า 30 30 อ่านว่า 30 หน้าที่ 30 นะคะ เปิดมาหน้านี้รอ เดี๋ยวครูน้ำจะพาเด็กๆทำทีละขั้นตอน เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาก่อนนะคะ
ก่อนที่เด็กๆจะทำการบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ส่วนประกอบของคำก่อนนะคะ ส่วนประกอบของคำก็จะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้น บวกกับสระ แล้วก็บวกกับตัวสะกด นะคะ พยัญชนะต้นบวกสระ แล้วก็บวกกับตัวสะกดนะคะ ทีนี้พยัญชนะต้น พยัญชนะต้นก็คือ พยัญชนะที่นำหน้าพยางค์หรือพยัญชนะที่มาก่อนสระ นะคะ เดี๋ยวครูน้ำจะยกตัวอย่างให้ดูว่า คำแรกก็คือคำว่าปาก คำว่าปาก ปอ อากอ ปาก คำว่าปาก พยัญชนะต้นก็คือ ปอปา คำว่าปาก พยัญชนะต้นก็คือ ปอปา ทีนี้เรามาดูคำต่อไปค่ะ คำว่าแมว มอ แอ วอ แมว มอ แอ วอ แมว ตัวที่มาก่อนสระก็คือ มอม้าค่ะ ข้อนี้พยัญชนะต้นคือมอม้า คำต่อไปค่ะคำว่าไก่ กอไอ ไกไม้เอก ไก่ กอไอ ไกไม้เอก ไก่ คำนี้ตัวที่มาก่อนสระไอก็คือตัว กอไก่ นะคะ พยัญชนะต้นของคำว่าไก่ก็คือตัวกอไก่ คำต่อไปค่ะคำว่านมค่ะนอโอ มอนม นอโอ มอนม ตัวที่มาก่อนสระก็คือ นอหนูค่ะ พยัญชนะต้นของคำว่านมก็คือ นอหนู หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้เรื่องพยัญชนะต้นไปแล้วนะคะ ทีนี้ครูน้ำจะพาเด็กๆทำการบ้าน การบ้านจะอยู่ในหน้าที่ 30 นะคะ การบ้านจะอยู่ในหน้าที่ 30 เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ 30 นะคะ 30 มี 3 กับ 0 30 มี 3 กับ 0 นะคะ เปิดไปหน้าที่ 30 เปิดเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เด็กๆดู ครูน้ำจะอ่านโจทย์ให้ฟัง วันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะต้นของคำที่กำหนดให้ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กๆเขียนพยัญชนะต้นของคำที่กำหนดให้ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง เด็กๆดูภาพก่อน ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ภาพนี้คือภาพอะไร ภาพลิง เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ภาพนี้คือภาพลิงนะคะ คำว่าลิง คำว่าลิงจะประกอบด้วยลอลิง สระอิ งองู คำว่าลิงจะประกอบด้วยลอลิง บวกกับสระอิ บวกกับงองู คำนี้อ่านว่าลิงนะคะ สะกดตามครูน้ำค่ะ ลอ อิ งอ ลิง อีกรอบหนึ่งค่ะ ลอ อิ งอ ลิง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูคำว่าลิง คำว่าลิงพยัญชนะต้นคือตัวอะไรเอ่ย พยัญชนะต้นก็คือ พยัญชนะที่นำหน้าพยางค์หรือพยัญชนะที่มาก่อนสระ พยัญชนะต้นคือพยัญชนะที่นำหน้าพยางค์หรือพยัญชนะที่มาก่อนสระ ตัวไหนมาก่อนสระเอ่ย ลอ อิ งอ ลิง ตัวที่มาก่อนสระก็คือ ลอลิง เพราะฉะนั้นข้อนี้พยัญชนะต้นก็คือ ลอลิงนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 รูป เด็กๆดูรูปภาพค่ะ รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย รูปเต่า เก่งมากเลยค่ะ คำว่าเต่า มีตอเต่า สระเอา ไม้เอก ตอเต่า สระเอา ไม้เอก สะกดตามคุณครูค่ะ ตอ เอา เตา ไม้เอก เต่า อีกรอบหนึ่งค่ะ ตอ เอา เตา ไม้เอก เต่า ข้อนี้พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ พยัญชนะต้นก็คือตอเต่านั่นเอง เสียงที่มาพยัญชนะที่มาก่อนสระก็คือตอเต่า พยัญชนะที่มาก่อนสระก็คือตอเต่าอ่ะเด็กๆเติมตอเต่าลงไปตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อต่อไป เดี๋ยวข้อที่ 2 3 4 5คุณน้ำจะให้เด็กๆทำเองนะคะ เดี๋ยวคุณน้ำพาอ่าน พาเด็กๆอ่านแล้วให้เด็กๆทำเองเนาะอ่ะทีนี้ดูภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ภาพเสือเก่งมากค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูคำนี้จะมีสอเสือ บวกกับสระเอือสอเสือ บวกกับสระเอือ สะกดตามนะคะสอเอือ เสือ อีกรอบหนึ่งค่ะสอเอือ เสือ ต่อมาข้อนี้เด็กๆทำเองนะ พยัญชนะต้นคือตัวอะไรเด็กๆตอบเองนะคะ ต่อมาข้อต่อมาค่ะ รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย รูปงูเก่งมากค่ะคำว่างูนะคะ จะมีงองู บวกกับสระอู งองู บวกกับสระอู เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ งอ อู งู อีกรอบหนึ่งค่ะ งอ อู งู ข้อนี้พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ เด็กๆเขียนลงไปเลย คุณครูไม่บอกนะ ต่อมา ข้อต่อมาค่ะ ภาพนี้คือภาพ ช้าง ภาพช้าง ภาพช้างจะมีพยัญชนะชอช้าง บวกกับสระอา บวกกับงองู แล้วก็ไม้โทคำนี้อ่านตามคุณครูนะคะ ชอ อา งอ ช้าง ไม้โท ช้าง อีกรอบหนึ่งค่ะ ชอ อา งอ ช้าง ไม้โท ช้าง เก่งมากค่ะอ่ะ ทีนี้เด็กๆดูคำว่าช้าง ตัวไหนที่มาก่อนสระเอ่ย ตัวไหนที่มาก่อนสระเด็กๆเขียนคำตอบลงไป เด็กๆเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายภาพนี้ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ภาพผึ้งเก่งมากเลยค่ะ ภาพผึ้งคำว่าผึ้งจะประกอบไปด้วยผอผึ้ง บวกกับสระอึ บวกกับงองู แล้วก็ไม้โท อ่านตามนะคะ ผออึงอผึงไม้โทผึ้ง อีกรอบหนึ่งค่ะ ผออึงอผึงไม้โทผึ้ง เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้เด็กๆดูคำนี้ ดูคำว่าผึ้ง คำว่าผึ้ง พยัญชนะต้นคือตัวอะไรเอ่ย เด็กๆเขียนคำตอบลงไปในช่องว่างนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำครบทุกข้อแล้ว เด็กๆได้พยัญชนะต้นครบทุกตัวแล้ว ทีนี้ให้เด็กๆอัดคลิปส่งคุณครู ให้เด็กๆอัดคลิปนะคะ อ่านส่งคุณครู อย่างเช่น ข้อที่ 1 เด็กๆอัดคลิปส่งคุณครู ลอ อิ งอ ลิง อ่านว่า ลิง ตอ เอา เตา ไม้เอก เต่า อ่านว่า เต่า สอ เอือ เสือ อ่านว่า เสือ งอ อู งู อ่านว่า งู ชอ อา งอ ชาง ไม้โท ช้าง อ่านว่า ช้าง ผอ อึ งอ ผึง ไม้โท ผึ้ง อ่านว่า ผึ้ง หลังจากเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปภาพส่งการบ้านคุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็อัดคลิปการอ่านส่งคุณครูด้วย สำหรับวันนี้ ขอจบการสอนแค่นี้ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะคะ